อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมมากินลาบร้านป้าซีนะครับ อยู่บ้านสันลมจอย ตำบลสุเทพเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า
ครับเอาเนี่ยหมด
ร้านลาบป้าซีนะครับนี่นะครับนี่เจ้าของลาบนะครับนี่ อืมมีอย่างพ่องนี่ป้า
ยุงเย็กยุงเย็ก
นี่แกงอ่อมเนาะ
อันนี้แกงอ่อมลูก
โอ้แกงอ่อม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 งอมควายนี่
อ่อมควายอ่อมควาย
อ่อมควายนะครับพี่น้องนี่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  ตักแล้วครับแกงอ่อม จ้ะ เหมาะขนาด
โอ้มันหมดตักไว้ก่อน
แกงอ่อมแกงอ่อม ยินควายนะครับ
ครับผม
อืมไปเลย ป้อนลงไปนะครับนี่
เออเอาไปเอามา
น้ำหลับ
เจ้าของร้านลาบดังครับบ้านสันลมจอยนะครับนี่ครับโอ้มีแอป แอปอย่างนี้แอปของอเนาะ
แอปอ๋อแอปยินหมู
โอ้แอปของอแอปกินหมู โอ้ถ้ามีนะครับพี่น้องครับนี่นี่นี่ร้านปลาซีเนอร์สันลมจอยนะครับ มีกับข้าวหลายอย่างนะครับนี่เป็นหม้อเป็นหม้อนะครับพี่น้องครับนี่
ลาบก้านตำหนุนเนอะ
โอ้นี่ตับมันหนุนก็มีนะครับโอ้เหมาะขนาดเลย เหมาะแตะ ดูหม้อเนี่ยนะครับ จอผักกาดโอ้ หอมเนาะเจ้าละมันเนาะเหมาะแตะ
พอเนอะ ป้าน้อง
ฮะ
เอาเอาเอา
พอไปเพิ่มเนาะ
ลาบกำลังยำครับ เหมาะแตะ แบบควายขมๆครับพี่น้องครับ เหนียวเหนียวนี่ ยอดสุดยอด อ่านี่ก็ร้านลาบปลาซีนะครับอยู่บ้านสันลมจอย ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เฮานะครับ
ถ้าแกออมละ
โอ้นี่แกงอ่อมก็มาแล้วเนาะโอ้เหมาะเอ้ยเด้อ
ยอด
อันนี้เข้าเนี่ย
มาเล็งมาเล็ง
ข้างละละมันแล้ว
โอ้ลาบก็มาแล้วครับเนาะพี่น้องนี่ลาบมาแล้วโอ้โห เหมาะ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  โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ป้าได้
ยกลาบโชว์หน่อย ยกมาโชว์หน่อย โอ้โห ลาบขมเนาะ โอ้เต้าเหมาะแตะแตะอ่ะ มาเล็งมาเล็ง อะไรกินอะไรกินอะไร
เลยกินเลย
อืมเออเหมาะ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 
ลงไปหนึ่งอยู่อะไรก็ เข้าปอกันน่ะเดี๋ยวตั้งทำไมอ่ะ
มันฮ้อนอยู่อ่ะ
อ๋อเนี่ยมึงว่าลูกฮ้อนว่ะ
เออนั่นนั่นก็ว่า
มากินลาบครับพี่น้องครับนี่ลาบเมาะเมาะลาบขมขมวันนี้
พอห้าร้อยสิบ ไอ้ธรรมดาสี่ร้อยแปดสิบเกียรอ่ะ
ยัง
เกียร ถ้ายังไปเป็น
แฮขึ้นวิหารแฮกินข้าวบนวิหารแฮยังแก้เชื่อเขายังแวะแฮ ที่เขาแวะแฮแบบนี้นะ ตุ๊ก
กินพอกกล้องพ่อง <laughs> กินพอกกล้องพ่องกะ
ฮัลโหล
งดละงดลาบล่ะ
น้องไปแล้วน้องนี่มามาก็ถ่ายกล้องกันเถอะ น้อง
โอ้มีลาบมอเนาะ
ไอ้น้องโจมพ่อห้ามนะจับใช่ข้าวเดียวบัตรมาแบบเดียวแล้วมันแค่ก่อนเดียวเนี่ย